อ่ะ มาโอ้ตัวเล็กออกมาด้วย พี่น้องน้องหมูตัวเล็กนี่ครับออกมาด้วยเลย ตัวเล็กๆเท่ากับหนูน้อยนี่ เราจะให้อาหารน้องหมูก่อน เดี๋ยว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  มาทางนี้ด้วยมาทางนี้ด้วย นี่ครับน้องหมูตัวเล็กก็ออกมาแล้ว โอ้ยเหยียบน้องหมูตัวหน่อยซะเนาะ อ่า อืมวิ่งกันจนเจียนจนเซียนเลย อืม ตัวเล็กๆพี่น้อง ซ้ำหนูหน่อยนี่ครับผม ตัวซ้ำหนูตัวเล็กๆนี่ครับ มันหมูเลยมันหนูนี่ ฮะ หนึ่งถังพี่น้องครึ่งถัง ยังน้องหมูตัวเล็กยังไม่ได้ให้หน่อยฝั่งนู้น ตัวเล็กๆสามตัว แตงไทยสอง ไปเดี๋ยวเราจะไปให้น้องหมูตัวเล็กฝั่งนี้กัน นี่ครับบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าครับ เลี้ยงหมูอยู่ท้ายสวนพี่น้องนี่ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นน้องหมูชุดลูกนางเอ็น อันนี้ก็ภารกิจเราก็จะนำแม่นางเอ็นนี่ออกมาข้างนอกนะครับ เนื่องจากเขาน่าจะผสมติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้เขาออกมาอยู่ธรรมชาติแล้วก็จะปล่อย เจ้าอ้วนดุร้ายของเราอยู่อยู่ตัวเดียว อยู่ในบ้านคนเดียว นี่ครับบรรยากาศ น้องหมูตัวเล็กกินอาหาร เป็นการเลี้ยงหมูแบบปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้ออกมาหากินอาหารตามธรรมชาติด้วยนะครับนี่ ผักบุ้งในคูคลองเรานี่แหละนี่พี่น้องบรรยากาศเนี่ยมาเช้า วันนี้เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะหยุด ก็ภารกิจ หลายอย่างอยู่พี่น้องวันนี้ ก็คอยรับชมติดตามครับผม ว่าเราจะไปทำอะไรบ้างวันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเฮาสิย้ายแม่หมูออกมาก่อน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม